สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาให้แนะนำทำการพากย์เสียงด้วยแอป kine master นะครับ อันนี้นะ kine master นี่นะครับ ไปเข้าแอปเลยพอดีผมเพิ่งใช้เป็นพรีเมียมนะครับ นี่ไงนะแอป kine master นะครับ อย่างใช้ได้ใช้ง่ายมากเลยนะครับ ใครเคยใช้นี่แบบนี้ครับ ก็เพราะว่าผมพากย์เสียงอะไรด้วยแอป kine master ผมดาวน์โหลดวิดีโอในไฟล์นะครับ เพราะว่าผมมีเรากดทำการกดตัวเพิ่ม กดตัวเพิ่มเนี่ยนะเนี่ยไอตัวนี้นะอึ๊บอ่ะกดเข้าไป อันนี้ผมให้เรากดไอ้นี่เนี่ย16:9 16:9กดเข้าไป แล้วก็มันรอมันก่อนหา Media Browser อันนี้ที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับไอตัวเนี้ยฮึบเดี๋ยวผม อันไหนดีอ่ะ อันนี้อ่ะเอาสองอย่างไปพากกันเลย เอามารวมมิตรกัน เอามารวมมิตรกันก่อนฮึบฮึบฮึบอันนี้จบ อันนี้มันบอกว่าเข้ารหัส เพราะว่ามันสูงไงคุณภาพ มันเป็นเฉพาะคุณภาพ ฮึบมาอันนี้เห็นไหม3 นาที อันนี้ ซึ่งอะไรหลีกเสียงก่อน เดี๋ยวเสียงเพอดังไปเด้อ
Oh shit.
อันนี้นะครับ แต่ว่าของผมอ่ะไม่มีรายน้ำเลยนะครับ ใช้เป็นพรีเมียม1 ปีเต็มๆเลยนะครับ699 บาทนะครับ ก็ใช้ทดลองฟรีมันอยู่แล้วนะครับแต่ขออนุญาตให้เรากดไปที่คำว่าเสียงครับ เสียงก็คือ REC นะครับ มันก็คือไมค์เวลาพากย์เสียงอ่ะพากย์เสียงฮึบนี่นะครับ ให้เรากดคำว่าเริ่มเลย เริ่มแล้วก็ เดี๋ยวผมหยุดตัวนี้ก่อน อ่ะ อันนี้นะครับ เพราะว่านี้ผมเพิ่งไปทำเมื่อกี้ ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยไหนมาไอตัวสีม่วงๆ นะครับ ผมเพิ่งกด IC นะครับ อ่ะ ให้เราทำการ กดไอตรงนี้ กดไอตรงนี้นะครับ เพราะว่า ปรับให้มันเสียงดังๆนะครับ ปรับให้มันเสียงดังๆ เสียงพูดนะครับ จะได้โอเค นี่200จากนั้นให้มาเลื่อนๆมาเจอไม่ใช่ อันนี้ข้างตัวข้างบน ตัวนี้นะครับเห็นไหม ตัวกับคู่กันนะครับ เนี่ย คู่กันนะ เราปรับปรึบนี่ นั้นให้เราเลื่อนด้านล่างเลยปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นตัวเห็นไหม ตัวที่สีชมพูอ่ะเห็นไหมน่ะไอตัวเนี้ยนะครับเพราะมันจะลดลง เพราะว่ามันเป็น ระดับเสียงส่วน ปึ๊บ ปึ๊บจะได้เสียงดังๆฟังอีกครั้งดู ฟังดู
ฮ่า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 โอ้โหกูคือนักพยาน impostor
เนี่ยนะครับ เห็นไหมมันเป็นไอตัวเนี้ย
หวานนะ เสียงวิเสียงอะไรวะเสียงสัญญาณ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับไอตัวนี้มันแล้วกัน อ่ะ ปรับให้มัน ตรงนี้นะครับ เนี่ยไอตัวเสียงอะนี่ อ่ะ เรื่อยตรงนี้นะ อันนี้ อ่ะ ปึ๊บ87 86 โอเค70ก็พอ กดติ๊กถูกลงไปแล้วก็ฟังอีกครั้ง
ฮ่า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 
เนี่ยมันก็จะเลื่อนไปแล้ว
คือนักพยาน impostor
ลองดูดิปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย
ได้เวลาไปดีกว่า Impostor ฟัน
นะครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะจบนิดเดียวนิดเดียวนะครับ อันนี้ลองเลื่อนมาดูแล้ว ให้เรา กดทำการกดไอตัวนี้นะครับ นี่ export เข้าไป นี่ export เข้าไปนะครับ ปึ๊บ ใช้เป็น หรือจะเอาจะเป็น Full HD อันนี้คือความรายละเอียดของคุณภาพ หรือจะเอาเป็นเจ้า Full HD ทำการ Export เข้าไปนะครับ Export เข้าไป ฮึบกดฮึบนี่มันก็มาแล้วนะครับ เนี่ย ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับ เนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย